เปิดสวิตช์มีไฟมาสองเส้นครับ สายสีดำนี่มา แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งอ่ะ เปิดสวิตช์นะ มีปลั๊กอันนี้12โวลต์มามีปลั๊กไฟมาสองเส้นครับ12โวลต์ สีดำ เข้าที่สีดำนี่ครับ สีดำเนี่ยนะแต่ไม่รู้เส้นไหนน่าจะดำเหมือนกันเนี่ย สีขาวกับสีขาวสีฟ้าสีฟ้า สองเส้นนี้เป็นสายดินครับสี น่าจะเป็นสายดินสัญญาณเนี่ยสองเส้นนี้นะ แต่สีดำมาจากนู่นเป็นไฟ มี ตรงนี้มีไฟ12โวลต์อันนี้12โวลต์สีชมพูนะ เนี่ยปลั๊กเนี่ย ไอ้ปลั๊กสีชมพูเนี่ยมีไฟ12โวลต์มาจากนู่นนะ นี่แล้วก็นี้12โวลต์มาเส้นนี้เข้าดำนี่ เข้าสีดำนี่ครับสองเส้นนี่2โวลต์12โวลต์ ไอ้ตัวล่างสุดคือตัวนี้ครับนี่ อันนี้ผมสลับสายเมื่อกี้ ปลั๊กมันอยู่นี่นี่ปลั๊กมันนี่ ปลั๊กมันไอ้ สีดำหมด ปลั๊กนี่นะ ปลั๊กตัวบนอ่ะสีดำกับสีชมพูจะมีไฟ12โวลต์ตัวนี้สองตัวนี้นะ สีชมพูนะ มองเห็นไหมสีชมพู เดี๋ยวให้มันอ่านค่าก่อน จะมีไฟมา12โวลต์แล้วตัวนี้นะ มองยากหน่อยครับมาดูตัวนี้ ไอ้ขั้วบนอ่ะไอ้ขั้วบนมันจะมีสีไม่เหมือนข้างล่างอ่ะข้างล่างมันสีแดงๆอ่ะ ไอ้ขั้วบนมันสี ขาวๆอ่ะ ตัวบนนะ ขั้วบนสองอันเนี่ยมีไฟ12โวลต์มาตัวนี้นะสีชมพู แล้วก็สีดำ นี่นะสี12โวลต์12โวลต์ไฟออก12โวลต์ อันนี้เป็นสายดิน นี่ก็ดิน น่าจะเป็นสัญญาณเนี่ยสองตัวนี้อันนี้ดินครับสีบราวน์สายดินครับตัวนี้นะ ปลั๊กออกซิเจนเซนเซอร์ของไอ้ToyotaAltis ครับ ว้าว แล้วก็มาเข้า ไปที่ขั้วออกซิเจนเซนเซอร์สีดำเนี่ยสีดำเนี่ยมีสองเส้นนี่ตัวนี้นะ สีดำสองเส้นจะเป็น มีไฟมา ไอ้ สีฟ้าเนี่ยเป็นสายดินครับสายฟ้าเนี่ย สีขาวเนี่ยเป็นสัญญาณตัวนี้ สีดำสองเส้นเป็นฮีตเตอร์ HTP ขั้ว1กับ2อะ S 1กับ2 STP 1กับ2มันจะมั่วๆหน่อยไม่รู้จะบอกยังไง ต้องดูเลย wiring diagram เอาเองครับ ขั้วหนึ่งมีไฟมา12โวลต์ขั้วสองก็มีไฟมา12โวลต์ จากกล่องจากแบตอันนี้จากแบตขั้วหนึ่ง ขั้วหนึ่ง ขั้วหนึ่งสีดำนี่ขั้วหนึ่งนี่เส้นที่หนึ่งนะหนึ่งสีดำ12โวลต์จากแบต อันนี้12โวลต์จากกล่องมาไฟจากกล่องมา แบตเข้านี้ผ่านกล่องมานี่ อันนี้ก็สายดินสายดินสายดินแล้วที่สัญญาณ ยากหน่อยครับมันไม่รู้จะบอกยังไง ต้องดูไว้ไงแกรมอ่ะแต่คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ มันเหมือนกับอัลติสรุ่นเก่าอ่ะ คล้ายๆกัน ToyotaAltis รุ่นเก่าคล้ายๆกันครับ ไฟสัญญาณมัน สายสีหนึ่ง เส้นหนึ่งสายสีแดงสีสองสายสีดำ อันนี้อยู่ใน wiring diagram ในนั่นน่ะใน ตรงนี้มีไฟบวก2โวลต์เข้า สีไม่ใช่สีฟ้านะสีน้ำตาลตำหลังนะสี นี่ โอ้สุกแล้วครับสีดำ สามสีน้ำตาลครับสามสีน้ำตาล สีบราวจากอีสามนะขั้วสาม ขั้วสามเลยขั้วสามเมื่อกี้ นี่ขั้วสามอยู่นี่ครับ ขั้วหนึ่งสีดำ12โวลต์ขั้วสอง12โวลต์สามสีน้ำตาลสายดิน กราวตัวนี้นะ แล้วก็ yellow คือขั้วที่สี่ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ yellow นี่ ขั้วสี่ จะไปหาไอ้กล่องที่สายสีดำขั้วกล่อง นี่ขั้วที่สี่นะ yellow นี่ขั้วสี่อยู่นี่ครับสี่นี่สี่ สามดิน หนึ่งไฟ2โวลต์เข้าหนึ่ง สองกับ12โวลต์เข้าดูตาม wiring diagram เนี่ยหนึ่งไฟ2โวลต์ไฟจากแบตสองนี่ไฟจากกล่อง ECM ปลั๊กอยู่อย่างนี้ปลั๊ก จำไว้ดีครับอยู่อย่างนี้นะดูไอ้นี้ไว้อย่างนี้นะ วิธีสังเกตง่ายๆคืออย่างเงี้ยสีชมพู อัลติสเหมือนกันอัลติสไอ้รุ่นเก่าเหมือนกันไม่ต่างกัน อัลติสรุ่นเก่านี่รุ่น2005นะตัวนี้นะ อันนี้มาจากไอออกซิเจนเซนเซอร์ครับแล้วมาเข้านี่เนี่ยเข้านี่เนี่ยตัวนี้นะ เนี่ยสีดำสีชมพูเนี่ยตัวนี้สีนี้เหมือนกันเลยสีดำ อย่างนี้นะครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเอา สีดำสีชมพู แต่ไอของรุ่นใหม่ของรุ่นเก่าเป็นสีแดงตัวนี้แต่ของรุ่นใหม่เป็นสีเหลืองตัวนี้นะลักเหลืองแต่ของรุ่นใหม่เป็นสีแดง อันนี้น้ำตาลเหมือนกันตัวนี้น้ำตาลเหมือนกัน น้ำตาลนี่มาจากสีขาวมาจากไอ้นั่นไหนจากออกซิเจนเซนเซอร์ ออกซิเจนเซนเซอร์มานี่มาเข้าสีน้ำตาลนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟบวกเข้านี้นี่สีชมพู สีชมพูนี่ pink สีชมพูเนี่ยสี pink เนี่ยสีชมพูไปนี้มาหาไฟบวกที่นั่นน่ะที่ไอ้ ที่ออกซิเจนเซนเซอร์เนาะ สีดำตรงนี้นะสองตัว อันนี้อยู่ในปลั๊กนี่ครับในปลั๊ก อย่างนี้แหละช้าๆหน่อยดูช้าอย่างนี้ถูกต้องเลยไม่ผิด ข้างบนสีชมพูข้างล่างสีดำ ไอ้ตัวนี้รุ่นเก่าเป็นสีแดงรุ่นนี้เป็นสีเหลืองตัวนี้นะ อันนี้สายดินครับ สายดินไปหากล่อง ไปหาไอ้น่ะไปหาไอ้ออกซิเจนเซนเซอร์ อันนี้มีไฟ 12 โวลต์มาหาออกซิเจนเซนเซอร์ไฟจากนี้นะ จากนี้เหมือนกันไปหานี้นี่ วิธีเช็คกับวัดค่าตรงนี้ว่ามันขาดไหมวัดอันนี้เลยวัดออกซิเจนเซนเซอร์นะวัดสีดำสองเส้นว่าขาดไหม ถ้ามาก็แสดงว่าออกซิเจนเซนเซอร์ใช้ได้อยู่ ค่ามันทำงานอยู่ ไฟฟับฟับฟับอยู่ ว้าดูยากหน่อยครับที่คนไม่เข้าใจหรอก ต้องเรียนรู้ครับอันนี้ถูกต้องอันนี้ไม่ผิดครับ อันนี้นะ แต่ตัวเก่าเป็นสีแดงสีแดง red แต่ตัวรุ่นนี้รุ่นใหม่เป็นสีเหลือง แต่มันอยู่แบบนี้สีสายไฟอาจจะเปลี่ยนอันนี้สีชมพูอันนี้เหมือนกันอันนี้เหมือนกันสีดำ อันนี้เหมือนกันแต่ผิดตรงนี้ผิดเสร็จสีนี้สีเดียว ไอ้เครื่อง อัลติสรุ่นเก่าอ่ะ2005อันนี้รุ่นใหม่อันนี้อัลติส2012ปลั๊กออกซิเจนเซนเซอร์ C ไอตัวที่2นะ B1 S1 B2 อ่ะเฮ้ยB1 S2 แบงค์2ครับแบงค์2 S1 B2 แบงค์2นี่แหละบันทึกไว้เนี่ยครับที่มันจำลืม บันทึกไว้ฮะ ไว้ดู ไอ้ตัวนี้ถูกต้องไม่ผิดนะครับ ถูกทุกข้อตัวนี้